สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง พี พี Farm Channel ครับผม มื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเลือกมาชมงัวงามครับผม ราคาแบ่งปันเบาๆครับผม อยู่ที่ฟาร์มของเราครับมื้อนี้มีมาให้เลือกหลากหลายครับ หลายตัวหลายรายการครับราคาเริ่มต้นมื้อนี้กะหลักหมื่นครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง ครับ Facebook พี พี Farm โคลิงวัวขอนแก่นสองนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับเบอร์เดียวกันครับพี่น้องครับผม พิกัดฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ครับพี่น้องครับการรับประกันคือเก่าครับผมมีใบซื้อขายเอกสารรับประกันครบครับพี่น้องครับบ่เป็นการเสียเวลาครับไปเรียกไปชมรายการแรกกันเลยนะครับผม ครับพี่น้องครับรายการแรกครับผม อันนี้หมายเลขหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ทองไส้ยักษ์ครับผมส่วนสูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ ตัวนี้ทองได้สามเดือนนะครับ กับเจ้าเคฟหกแปดนะครับเบิ้งครับพี่น้องด้านท้ายครับผมหนาๆนะครับผม ถ่ายบักนาวตัดยังไงครับส่วนสูงเพิ่นหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าแปดสาม ครับผมพี่น้องครับ เป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าแปดสาม นะครับมีลูกนะครับตัวที่สองในท้องครับผม นะครับ อันนี้ท้องตัวที่สองในท้องนะครับลูกสาว เอส เค ห้าแปดสาม เอกสารครบใบหลอดใบเกิดครบนะครับ เบิ้งครับด้านท้ายครับพี่น้องครับ อันตัวนี้นะครับหางเพิ่นก็ สิถือลวดน้ำนะครับ แต่ว่าฟอยหางบ่ได้ขาดนะครับผม หางบ่ขาดนะครับแค่ขนโลนซื่อๆครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับกีบเล็บกีบเท้า ใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เป็นงัวที่จ่ายลูกเด็ดๆนะครับราคาเปิดไว้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมพี่น้องครับงัวใหญ่ๆอย่างสี่นะครับ ราคานี่ สี่หมื่นเก้าพัน นี่ต่อรองได้นะครับ ถือว่าสุดคุ้มนะครับเป็นแม่ทองใส่ยักษ์ใส่ใหญ่นะครับ นะครับงัวดูกหมูใหญ่นะครับผมเอกสารประวัติครบนะครับผม นะครับเบิ่งนะครับด้านนะครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง บ่มีตำหนินะครับผม เบิ่งนะครับกกหางใหญ่ๆเลยครับ เบิ่งถ่าย ครับผม ตัวแรกถือว่าที่เด็ดแล้วนะครับผม นะครับเบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ครับผมรายการที่สองนะครับอันนี้จะเป็นชุดสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับสามตัวนี้นะครับผม นะครับรายการที่สองนะครับ อันนี้ ยกชุดนี่ถือว่าโปรโมชั่นนะครับยกชุดเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นราคารวมส่งนะครับชุดสามตัวนะครับแจ้งรายละเอียดนะครับเป็นชุดสามตัวสี่หัวใจนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่กับลูกผู้นะครับผมแม่ลูกซ้ายนะครับลูกเป็นกสิได้ ยังไม่ถึงเดือนนะครับผมแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบ นะครับผม ครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่ทองห้าเดือนนะครับ ส่วนสูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ ส่วนแม่ลูกกับส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบนะครับผม ชุดสามโตนะครับสามตัวสี่หัวใจนะครับ เปิดไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ก็คิดเป็นรวมส่งให้หนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยนะครับผม ถ้าเกินนั่นก็ ออกค่ารถนะครับ พี่น้องครับผม นะครับ ราคายกนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ ส่วนราคาแยกอะ ตัวแม่ทองตัวนี้นะครับ แม่ทองตัวนี้ก็จะเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนแม่ลูกก็หนึ่งหมื่น บาทคือกันนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับมักตัวใดก็ โทรมาสอบถามได้ครับผม ครับต่อมานี่ครับผมรายการที่สาม นะครับผม รายการที่สาม นะครับ จะเป็นแม่ลูกแม่ทองนะครับ พี่น้อง แม่ลูกแม่ทองนะครับ สีแดงแสบๆนะครับ เป็นลูกสาวของช็อกโกแลตนะครับ อายุแปดเดือนนะครับ ส่วนแม่ของเพิ่นนะครับกับ ต้นสูงร้อยสี่สิบนะครับผมร้อยสี่สิบบวกลบ แม่ก็เคยเป็นลัมปีแต่ว่าหายแล้วนะครับ มีรอยร่องรอยนิดนึงนะครับ เบิ่งหางเพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนี่ก็ ท้องห้าเดือนนะครับผม ประกันท้องประกันตำหนินะครับ แม่ลูกโคมนี่ชุดสองได้สามนะครับ เบิ่งลูกสาวนะครับใหญ่ๆนะครับผม แม่กับลูกสาวนี่เปิดไว้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันนะครับสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ แล้วก็ส่งฟรีให้ ครับผม สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร ราคากับต่อรองได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักแชทเฟซทักไลน์มาได้นะครับผม ต่อมานี้ก็จะเป็นสาวน้อยนะครับผม สาวน้อยตัวนี้นะครับหมายเลขสี่นะครับผม อันนี้จะเป็นสาวนะครับ เป็นลูกสาวของเคฟสามหนึ่งนะครับ ส้นสูงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง นะครับใหญ่ๆนะครับ กระดูกแข้งขา ใหญ่นะครับผม แข้งขาใหญ่ นะครับ ตัวนี้นะครับตอนนี้บ่มีครับผมหางนี่ลากดินครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ ราคาเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นสองพันบาทนะครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพันบาทนะครับ หมายเลขสี่นะครับผม นะครับ เครื่องโบสนะครับผมกิบเล็บกิบเถาเบิ้งถ่ายนะครับผม หน้าตานะครับผม เชื่องนะครับ สองหมื่นสองพันบาทนะครับ ต่อรองได้ ครับผม นะครับเบิ้ง อีกด้านหนึ่งนะครับ เบิ้งครับ นะครับ อนาคตแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับผม ลูกสาวเคฟสามหนึ่งนะครับ เอกสารครบใบหลอดครบนะครับ สองหมื่นสองพันบาทนะครับผม ครับ ต่อมานี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแม่สาวคือกันครับ สูงร้อยสี่สิบสามนะครับผม ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสามแม่นี่จะเป็น ลูกสาวของพริกแดงนะครับผม ตัวสูงร้อยสี่สิบสามอันนี้เป็นสาวพร้อมผสมเลยนะครับมื้อนี้ค่ะเพิ่นเป็นสัตว์เรียบร้อยครับ อายุยี่สิบเดือนนะครับ พร้อมผสมได้เลยนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ลูกสาวพริกแดงนะครับ เบอร์ที่ห้านะครับตำหนิบ่มีนะครับผม เบิ่งครับผม ถ่ายเพิ่นนะครับ เครื่องโบสนะครับ พร้อมผสมได้เลยครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นสาวพร้อมผสมสวยๆนะครับผม ตำหนิตีโคนก็บ่มีนะครับ เบิ่งนะครับถ่ายเบิ่งด้านนี้ครับผมพี่น้องครับ อยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมนะครับ ภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับทักแชทเฟซไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มได้นะครับผม ครับต่อมานี้ก็จะเป็นสาวน้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกของช็อกโกแลตนะครับผม ลูกสาวช็อกโกแลต อายุปีกว่านะครับ ปีสองเดือนนะครับผม นี่เป็นสาวน้อยนะครับ ส้นสูงก็ร้อยสามสิบห้านะครับ ตัวนี้จะมีเชือกกินจมูกน้อยหนึ่งนะครับ นะครับ ปลายหูดำนะครับ แข้งขาตีดโบดเบิดนะครับผมใหญ่นะครับ เบิ่งครับ ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคานี่ก็ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีให้คือเก่าครับผมพี่น้องนะครับ พี่น้องมักนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ครับต่อมานี่นะครับ แม่นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของเจ้า ดี บี อันดามันนะครับผม ส้นสูงก็ร้อยสามสิบห้านะครับผม ตัวนี้ก็เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทที่เก่าครับ ส่งฟรีให้นะครับ ตัวนี้ก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเหมือนเดิมครับผม จะมีรอยเชือกกินจมูกน้อยนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เอกสารครบนะครับผม ส้นสูงนะครับ เครื่องโบดครับพี่น้องครับนี่ครับหมายเลขเจ็ด หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ มีงบเท่าใดสามารถคุยกันได้ครับผม เดี๋ยวเปิดรายการต่อไปได้ครับผม ครับผมพี่น้องครับ รายการที่แปดครับผม รายการสุดท้ายครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกนะครับ ลูกสาวนะครับ แดงๆนะครับ แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบแปดนะครับผม ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับ แม่เพิ่นก็จะมีเล็บยาวจากน้อยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ นะครับหางลากดินนะครับ เบิ่งครับการจ่ายลูก ลูกนี่สีแดงแป๊ดนะครับ ตอนนี้แม่เพิ่นก็สถานะผสมได้สิเข้าสองเดือนแล้วครับผม แม่ก็ผสมกับ เค หกแปดนะครับจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ ลูกสาวนะครับ แดงจัดๆนะครับผม ลูกสาวของพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับนะครับ คู่ที่แปดนะครับ ราคานี่เปิดไว้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้เลือกชมอยู่แปดรายการครับพี่น้องครับ สนใจนะครับตัวใดนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ มีงบเท่าใดก็สามารถคุยกันได้ครับผม แม่เพื่อนนี่เชื่องนะครับนิสัยดี ครับผมกินเก่งนะครับพี่น้องได้ไปบ่ผิดหวังครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีมาให้เลือกอยู่แปดรายการนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ไว้ครับ หรือมาเลือกมาชมหน้าฟาร์มได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับผม